สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับพี่เจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้สามคู่หน้ากล้องแล้วก็ไลฟ์สดของเรานะครับคืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไลน์ แอด แอด เจ ดี สามสิบสาม พี่เจษฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี ที่จะให้มากกว่าหน้ากล้องนะครับอ้าวมาถึงค่ำคืนวันอังคารส่วนใหญ่บอลจะเป็นบอลเล็กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติแล้วนะครับดังนั้นคืนนี้คัดมาเหมือนเดิมไปเริ่มที่ตีสองสี่สิบห้าก่อนลีกทูอังกฤษนะครับจิลลิ่งแฮมอันดับยี่สิบเปิดบ้านเจอครูอันดับสิบแปดจิลลิ่งแฮมสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วอร์ซอศูนย์สองนะครับโอลิเวอร์ฮอว์กินกับทอมนิโคเป็นคู่กองหน้าเจอกับครูสี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นอตแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง นะครับเบเกอร์ริชาร์ดสันกับคาลัมไอลี่นะครับเป็นคู่กองหน้าเกมแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านครูนะครับก่อนเกมจิลลิ่งแฮมเป็นต่อเอาง่ายๆฟอร์มครูช่วงหลังไม่ดีจิลลิ่งแฮมเนี่ยในบ้านยังไงก็หนีตกชั้นนะครับผมว่ามีฮึดเกมแบบนี้จะเบียดชนะเก็บสามแต้มเชียร์จิลลิ่งแฮมนะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันคาวเล่อันดับยี่สิบสองเปิดบ้านเจอดอนคาสเตอร์อันดับสิบสองคาวเล่สามสิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกชนะวิมเบิลดัน หนึ่งศูนย์ นะครับคู่หน้าเป็นโดมินิกเทลฟอร์ดจับคู่กับแอชลีย์นัทแซนเจอกับดอนคาสเตอร์ห้าสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ซอฟอร์ด หนึ่งสาม นะครับลุคโมลินิวจับคู่กับจอร์จมิลเลอร์ครับเกมแรกดอนคาสเตอร์เปิดบ้านถล่ม สี่หนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาเสมอนะครับเอาง่ายๆดอนคาสเตอร์อันดับดีกว่าแต่ฟอร์มไม่ดีครับในขณะที่คาวเล่ชนะมาสองเกมติดเกมนี้หนีตกชั้นมีฮึดแน่ครับวัดใจคาวเล่นะครับไม่เสมอก็ชนะเชียร์คาวเล่ไปปิดท้ายที่ตีสองสี่สิบห้าไปดูลีกวันของอังกฤษนะครับแอคคริงตันอันดับยี่สิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับพลีมัธรองจ่าฝูงแอคคริงตันสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับ เอ็ม เค ดอน ศูนย์หนึ่ง นะครับอารอนเพสลีย์จับคู่กับชอวาเล่เจอกับพลีมัธเจ็ดสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์กรีน สองศูนย์ นะครับดานนี่เมเยอร์กับนายออเอนนิสเป็นคู่กองหน้าเกมแรกพลีมัธเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ก่อนเกมพลีมัธยังบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆคู่นี้เนี่ย แอคคริงตันฟอร์มแย่สี่นัดหลังสุดได้แต้มเดียวส่วนพลีมัธตามเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แต้มเดียวมีโอกาสแซงขึ้นจากฝูงฟอร์มช่วงหลังดีด้วยนะครับดังนั้นมาเยือนก็จริงแต่ดีกว่าครับพลีมัธจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่จิลลิ่งแฮมคราวเล่และพลีมัธเป็นสามคู่หน้ากล้องนะครับส่วนถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็ไลน์แอด แอด เจ ดี สามสิบสาม วิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศนะครับแล้วก็คืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มกับไลฟ์ของเรานะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ